สวัสดีครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่า Microsoft นี่กำลังมาแรงแบบสุดๆ เลยนะครับ อะไรคือความลับเบื้องหลังความสำเร็จที่มันดูจะมหาศาลขนาดนี้ คำตอบทั้งหมดซ่อนอยู่ในกลไกที่เรียกว่าวงล้อ AI หรือ AI Flywheel ครับ และวันนี้เราจะมาแกะกลไกนี้ไปพร้อมๆ กันเลย
เริ่มกันที่ตัวเลขที่แบบโอ้โหเลยครับ 77.7 พันล้านดอลลาร์ นี่ไม่ใช่รายได้ทั้งปีนะครับ แต่เป็นรายได้แค่ในไตรมาสเดียวของ Microsoft ตัวเลขนี้มันบอกเราได้ชัดเลยว่า ขนาดของความสำเร็จที่ขับเคลื่อนด้วย AI เนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารขนาดไหน
แล้วที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ นี่คือการเติบโตถึง 18%นะครับ คือสำหรับบริษัทที่ใหญ่เบอร์นี้อยู่แล้ว การโตได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลย มันเป็นสัญญาณชัดๆ เลยว่า มีแรงขับเคลื่อนอะไรบางอย่างที่ทรงพลังมากๆกำลังทำงานอยู่เบื้องหลัง
แล้วถ้าตัวเลขปัจจุบันยังว้าวไม่พอ ลองดูตัวเลขนี้ครับ 392 พันล้านดอลลาร์เนี่ยนี่คือมูลค่าสัญญาที่เซ็นไปแล้ว แต่ยังรอส่งมอบงานอยู่ พูดง่ายๆก็คือเป็นรายได้ในอนาคตที่ Microsoft การันตีไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เหมือนมีเงินกองโตรออยู่ข้างหน้าเลยครับ
คำถามสำคัญก็คือ แล้วอะไรล่ะที่อยู่เบื้องหลังตัวเลขทั้งหมดนี้ อะไรคือกลยุทธ์ที่ทำให้บริษัทเติบโตได้ขนาดนี้ เอาละครับ งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูกันทีละส่วนเลยดีกว่า ว่าข้างในมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ทุกอย่างมันต้องเริ่มจากรากฐานที่แข็งแกร่งครับ ส่วนแรกของวงล้อนี้ก็คือเครื่องยนต์โครงสร้างพื้นฐาน AI ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนกับการสร้างซูเปอร์ไฮเวย์สำหรับโลก AI และ Microsoft ก็ทุ่มสุดตัวเลยครับ เพื่อสร้างทางหลวงเส้นนี้ให้มันดีที่สุดแข็งแกร่งที่สุด
ก่อนอื่น AI Infrastructure มันคืออะไร ลองนึกภาพง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับระบบไฟฟ้าของโลก AI นั่นแหละครับ มันคือเครือข่ายของศูนย์ข้อมูลขนาดมหึมา เซิร์ฟเวอร์เป็นล้านๆตัว แล้วก็ชิปพิเศษอย่าง GPU ที่เป็นเหมือนขุมพลังให้ AI ทุกตัวสามารถคิดและทำงานได้
แล้ว Microsoft เขาลงทุนอะไรไปบ้าง โอ้โห แผนเขานี่ชัดเจนแล้วก็ดุดันมากครับ อย่างแรกเลยนะ คือจะเพิ่มขนาดของ Data Center เป็น 2 เท่า ภายในเวลาแค่ 2 ปีเองนะครับ แล้วก็กำลังสร้างศูนย์ข้อมูล AI ที่ว่ากันว่าทรงพลังที่สุดในโลกด้วย และที่สำคัญมากๆเลย ก็คือการรีบติดตั้งชิป NVIDIA รุ่นล่าสุด ซึ่งเป็นเหมือนสมองของ AI รุ่นใหม่ๆ และแน่นอนครับ จิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเป็นพาร์ทเนอร์คนสำคัญสุดพิเศษกับ OpenAI นั่นเอง
แล้วนี่ครับ คือสิ่งที่ยืนยันขนาดของความเป็นพาร์ทเนอร์ได้ดีที่สุด OpenAI เซ็นสัญญาใช้บริการ Azure เพิ่ม ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 250,000 ล้านดอลลาร์นะครับ เป็นตัวเลขที่เยอะมาก แล้วก็เป็นการการันตีรายได้ก้อนมหึมาให้กับ Microsoft ในอนาคตเลย
เอาละครับ พอมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งแล้ว ขั้นตอนต่อไปของวงล้อก็คือ การนำโครงสร้างนั้นมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกคนจับต้องได้ และนั่นก็คือ Copilot หรือก็คือการเอา AI ไปใส่ไว้ในทุกๆ ที่ทุกๆ โปรแกรมที่เราใช้นั่นเอง 900 ล้านคน คือจำนวนผู้ใช้งานที่ได้ลองใช้ฟีเจอร์ AI ของ Microsoft ในแต่ละเดือนนะครับ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆ นะ แต่มันเป็นหลักฐานเลยว่า Microsoft สามารถเอา AI เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนทั่วโลกได้สำเร็จแล้วจริงๆ
แล้วถ้าเราเจาะลึกลงไปอีก ดูเฉพาะผลิตภัณฑ์เรือธงอย่าง Copilot เพียวๆ เลยนะ ก็ยังมีคนใช้งานเป็นประจำทุกเดือนมากกว่า 150 ล้านคนเลยครับ นี่คือการยอมรับในวงกว้างที่ชัดเจนมากว่าของเขามันมีประโยชน์แล้วก็ใช้ได้จริง
แต่จุดที่เด็ดที่สุดเลยนะครับ คือการเจาะตลาดองค์กร มากกว่า 90% ของบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Fortune 500 เนี่ยกำลังใช้งาน Microsoft 365 Copilot อยู่ นี่ไม่ใช่แค่การเข้าถึงตลาดนะครับ แต่มันคือการยึดหัวหาดตลาดที่ทำเงินได้มากที่สุด ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างรายได้ของบริษัทเลย
แล้วสไลด์นี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ อย่างบริษัทที่ปรึกษาระดับโลก PwC เนี่ยนำ Copilot ไปใช้ถึง 200,000 ที่นั่ง หรือสถาบันการเงินใหญ่อย่าง Lloyds ก็ใช้ไป 30,000 ที่นั่ง นี่เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นเลยว่า การนำไปใช้งานมันเกิดขึ้นจริง แล้วก็เป็นสเกลที่ใหญ่มากๆ ด้วย
ทีเนี้ยพอผลิตภัณฑ์มันถูกเอาไปใช้เยอะมากๆ วงล้อขั้นต่อไปมันก็เริ่มหมุนครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นผลลัพธ์ทางการเงินที่แข็งแกร่ง หรือพูดง่ายๆ ก็คือถึงเวลาทำเงินแล้วนั่นเอง
แล้วนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ พอองค์กรต่างๆ เริ่มใช้ AI กันเยอะขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือ พวกเขาก็ต้องการบริการด้านข้อมูลที่มันทรงพลังมากขึ้นไปอีก เราเลยได้เห็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดในบริการพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็น SQL DB Hyperscale ที่โตถึง 75% หรือ Fabric ที่โต 60% ทั้งหมดนี้คือผลกระทบโดยตรงจากความต้องการใช้งาน AI เลยครับ
เรากลับมาที่คำว่า RPO หรือ Remaining Performance Obligation กันอีกทีนะครับ คำนี้สำคัญมากนะ มันคือมูลค่าของสัญญาทั้งหมดที่เซ็นไปเรียบร้อยแล้ว และกำลังรอวันที่จะบันทึกเป็นรายได้ พูดง่ายๆ อีกที มันก็คือเงินในอนาคตที่การันตีแล้วนั่นเองครับ
แล้วความพีคอยู่ตรงนี้ครับ RPO ของ Microsoft เนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว ในเวลาแค่ 2 ปีเท่านั้น จนมาอยู่ที่ 392 พันล้านดอลลาร์ คุ้นๆ ไหมครับตัวเลขนี้ ใช่เลย นี่คือตัวเลขเดียวกับที่เราเห็นในตอนแรกสุดเลยครับ นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้เลยว่าวงล้อนี่มันกำลังหมุน แล้วก็สร้างรายได้ในอนาคตอย่างมหาศาลจริงๆ
แล้ว Microsoft จะหยุดแค่นี้ไหม ไม่มีทางครับ แล้วแผนต่อไปคืออะไร เขาจะทำให้วงล้อนี้มันหมุนเร็วขึ้นไปอีกได้ยังไง เรามาดูอนาคตกันต่อเลยครับ ข้อมูลนี้มาจากบริษัทโดยตรงเลยนะครับ พวกเขาคาดว่ารายได้จะสูงขึ้นอีกในไตรมาสหน้า และที่สำคัญเลยคือ จะเพิ่มการลงทุนเพื่อซื้อ GPU มากขึ้นไปอีก แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่าเขากำลังเหยียบคันเร่งในกลยุทธ์ AI แบบมิดเลยนะสิครับ
และนี่คือปรัชญาที่สำคัญที่สุดของ Microsoft เลยครับ คือเขาไม่ได้แข่งกับใครเพื่อสร้าง AGI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่สมบูรณ์แบบเหมือนในหนังไซไฟนะ แต่พวกเขามุ่งเน้นไปที่การสร้างระบบเอเจนต์ ซึ่งก็คือ AI ที่เป็นเหมือนผู้ช่วยเก่งๆ ที่สามารถทำงานซับซ้อนแทนเราได้โดยอัตโนมัติ เป็นเครื่องมือที่ใช้งานได้จริง เพื่อแก้ปัญหาจริงๆ ในวันนี้
และนี่ก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดที่สุดนะครับ การที่ Microsoft เลือกเดินในเส้นทางที่เน้นการใช้งานได้จริง สร้างเครื่องมือที่ช่วยให้คนทำงานได้ดีขึ้น สะดวกขึ้น แทนที่จะวิ่งไล่ตามความฝันเรื่อง AGI ที่ยังไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ มันอาจจะเป็นความได้เปรียบที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้พวกเขาทิ้งห่างคู่แข่งอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ นี่คือสิ่งที่น่าติดตามกันต่อไปครับ